สวัสดีวันเสาร์ครับนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันพักผ่อนของหลายๆคนนะครับ สืบเนื่องจากช่วงนี้นะครับเราจะมีข่าวเนี่ยที่รู้สึกว่าทำให้จิตเราตกเนาะค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะหรือว่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตการณ์นะครับโควิด -19 เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีเรื่องราวดีๆนะครับที่ทำให้เราฟังแล้วเนี่ยหัวใจเราพองโตมาฝากนะครับ ซึ่งผมนะครับก็บังเอิญเนี่ย ไปดูใน YouTube นะครับคลิปหนึ่งมาแล้วรู้สึกว่านะครับเราดูแล้วเนี่ยนะทำให้หัวใจเราพองโตนะครับมาฟังกันเลยว่าเรื่องราวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องราวนี้เกิดในประเทศออสเตรเลียนะครับเมื่อปีคริสตศักราช 1996 นะประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขามีการจัดนะครับการแข่งขันอุลตร้ามาราธอนนะครับมาราธอนคือวิ่งระยะไกลถูกไหมเนี่ยอุลตร้ามาราธอนเนี่ยแบบจะแบบ สุดโคตรเลยนะครับคือวิ่งเป็นระยะทาง 800นะครับกว่ากิโลเมตร โหน่าจะประมาณจากหาดใหญ่เนาะไปถึงกรุงเทพเลยนะครับซึ่งงานนี้เป็นงานใหญ่มากเพราะฉะนั้นก็จะมีมืออาชีพนะครับ professional ในด้านการวิ่งมาราธอนเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันมากมายนะครับ ในวันที่นะครับมีวันที่มีการเริ่มแข่งขันเนาะที่จุดสตาร์ทเนี่ยก็คลาคล่ำไปด้วยนักวิ่งมาราธอนนะครับถ้านึกไม่ออกก็นึกบรรยากาศแบบประมาณพี่ตูนอย่างเงี้ยนะครับโอ้แต่งตัวกันมาพร้อมเพริบนะครับรถนะครับที่เกี่ยวเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับรถเกี่ยวเรื่องของการแพทย์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้ววันนั้นเนี่ยนะก็มีนะครับกระทาชายนายหนึ่งนะครับเรียกว่าลุงดีกว่านะครับอายุ 61 ปีนะครับมาปรากฏตัวในงานเนาะด้วยชุดแต่งกายที่ไม่เข้าพวกก็คือสวมชุดชาวนานะครับหมวกชาวนาเสื้อกันฝนแล้วก็รองเท้าบูทเนี่ยดึงมายาวถึงเข่าเลยนะครับแต่ลุงคนนี้เขาชื่อลุงคลิฟยังนะครับที่ลุงคลิฟยังนะทีนี้เนี่ยนึกภาพเรานะครับแต่งตัวกันแบบเตรียมตัวไปวิ่งมาราธอนกันเต็มที่เลยปรากฏว่ามีคนแต่งตัวอย่างนี้เข้ามานะครับพวกนักวิ่งเขาก็สงสัยจริงไหมเขาก็ไปถามกันว่าเอ๊ะแล้วลุงมาทำอะไรที่นี่นะทำไมแต่งตัวอย่างนี้นะครับลุงก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลุงอะนะครับเป็นชาวเจ้าของฟาร์มเลี้ยงแกะเป็นพันตัวเลยครับซึ่งปกติเจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาก็จะมีม้าเนาะแล้วก็ขี่ม้าไล่ต้อนแกะเนี่ยนะครับกลับเข้าคอก
เป็น
นะครับแต่ตาลุงยังเนี่ยนะครับมีฐานะยากจนก็เลยไม่มีม้านะครับก็เลยใช้วิธีการเนี่ยวิ่งนะครับวิ่งในตัวเองนี่แหละนะครับไล่ต้อนแกะตั้งแต่เช้าจดเย็นทุกวันเลยนะครับทีนี้เนี่ยลุงแกก็ได้ยินข่าวเรื่องของอุลตร้ามาราธอนขึ้นก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทดสอบนะสมรรถภาพตัวเองว่าสามารถวิ่งได้ไหมนะครับก็เลยมาเข้าร่วมการแข่งขันนี้แล้วสาเหตุที่แต่งชุดแปลกๆเนี่ยใส่เสื้อกันฝนรองเท้าบูทยาวถึงเข่าก็เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดฝนตกไงนะครับก็เลยใส่ชุดป้องกันมาก่อนนะหลายๆคนฟังดูอาการแล้วก็บอกโอ้โหลุงตัวไหวเหรออันนี้เขาวิ่งกันแบบมืออาชีพนะ800กว่ากิโลนะไม่ใช่40-50กิโลนะครับก็ออกมาเป็นห่วงกันเยอะเลยลุงได้ไปตรวจสุขภาพมาหรือยังนะครับมีวิธีการวิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าลุงแกสรุปคือลุงแกไม่รู้อะไรเลยนะครับแต่ก็โอเคตัดสินใจเข้าวิ่งนะครับพอเริ่มสตาร์ทปึ้งนะครับทุกคนก็วิ่งออกไปนะท่าแบบอย่างสวยเลยนะครับมีแค่ตาลุงเนี่ยค่อยๆนะครับลากเท้าออกไปวิ่งนะครับซึ่ง ภายหลังต่อมานะครับท่าลากเท้าของตาลุงคนนี้นะครับเขาเรียกว่า Young Shuffle นะครับทีนี้เนี่ยจุดพีคของมันก็คือว่าปกติเนี่ยการวิ่งแบบอุลตร้ามาราธอนไกลๆอย่างเงี้ยนะครับเขาจะแบ่งเนาะระยะเวลาเนี่ยให้นักวิ่งอนุญาตให้สามารถหยุดพักนอนพักผ่อนได้ ก็คิดดูตั้ง800กว่ากิโลเมตรอะนะครับเพราะฉะนั้นพวกมืออาชีพในการวิ่งเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการวิ่ง 16 ชั่วโมง แล้วก็นอนพัก 8 ชั่วโมงโอเคนะครับแต่ตาลุงเนี่ยนะครับลุงยังแกไม่รู้เรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอวิ่งไปเรื่อยๆนะครับพอตกเย็นปุ๊บเนี่ยคนหายหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาไปนอนพักผ่อนกันแล้วไงนะลุงเห็นอย่างนั้นนะครับก็ยิ่งตกใจเข้าไปอีกว่าตายแล้วนะครับคนอื่นวิ่งนะครับทิ้งห่างกันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นลุงก็เลยแบบวิ่งแบบไม่พักเลยนะครับวิ่งทั้งวันทั้งคืนนะครับอาจจะแบบแอบงีบให้คนอื่นเห็นบ้างประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงก็วิ่งไปเรื่อยๆครับไม่พักเลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดจบของเรื่องนี้นะผมว่าทุกคนน่าจะเดาออกนะครับลุงยังเนี่ยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ1นะครับ เจ๋งกว่านั้นอีกนะครับทำลายสถิติโลกปกติการวิ่งแบบนี้สถิติโลกเขาบันทึกไว้นะครับใช้เวลาทั้งหมด7วันนะลุงยังใช้เวลาแค่5วันครับและทิ้งห่างจากที่2เป็นระยะเวลา10ชั่วโมงเลยนะครับโหโคตรเจ๋งนะครับเป็นปรากฏการณ์เนาะที่พลิกโลกเกี่ยวกับเรื่องของมาราธอนเรื่องนึงเลยจากคนที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องการวิ่งเลยนะครับเรื่องนี้นะครับบอกอะไรผมนะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยว่านะครับหลายๆครั้งเวลาเราอยากจะทำอะไรโดยที่เราไม่พร้อมนะครับหรือทำในสิ่งที่คนอื่นมองว่ายากนะแล้วก็มีหลายๆคนมาบอกเราว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอกนะครับสมรรถภาพไม่ถึงคุณยังไม่พร้อมนะครับบางครั้งเราก็หลงเอาความเชื่อคนอื่นมาเป็นความเชื่อของตัวเองเนาะแล้วก็สร้างกรอบให้กับตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างลุงยังในเรื่องนี้นะครับไม่ได้เอาคำพูดของนักวิ่งมืออาชีพมาเป็นกรอบของตัวเองแล้วก็ตั้งใจครับทำไปเนาะโดยไม่หยุดนะครับด้วยความมุ่งมั่นเรียกว่าเป็นนะครับนิทานเต่ากับกระต่ายในชีวิตจริงเลยนะครับคือมุ่งมั่นนะครับไม่ยอมหยุดเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะฝากเรื่องราวนี้นะครับเป็นกำลังใจดีๆให้กับหลายๆคนที่กำลังท้อแท้ไม่ว่ากับเรื่องวิกฤตการณ์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือวิกฤตเศรษฐกิจนะครับเมื่อประตูบานหนึ่งปิดก็จะมีประตูบานใหม่เกิดขึ้นเสมอนะครับ